ผมเอาออเดิร์ฟของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขมาให้ท่านผู้ชมได้ฟัง ถ้าอยากฟังอะไรที่ตรงไปตรงมาก็เข้ามาฟังในคุยทุกเรื่องสนธิ นายเอมี่เนี่ยระบุลงไปว่าการกระทำการเผาพระบรมฉายาลักษณ์ในครั้งนี้เป็นฝีมือของผม และผมมองว่าจากนี้ไปเนี่ยคดีหนึ่งหนึ่งสองทุกคดีที่ขึ้นศาลศาลจะไม่ให้ประกันตัวทุกคนเลย เรื่องนี้กำลังจะเป็นเรื่องที่ใหญ่ เป็นเรื่องที่ใหญ่ก็เพราะว่ามีคนอยู่เบื้องหลังยุยงให้คนจะต้องไปติดคุกคดีหนึ่งหนึ่งสองเยอะ ผมบอกว่าคุณออกมาในสู้เป็นประเด็นประเด็นความอยุติธรรมของกระบวนการยุติธรรม ประเด็นการคอร์รัปชันนี่คือการสั่นคลอนรัฐบาลอย่างแท้จริงแต่เผอิญคุณทะลึ่งไปรับงานไอ้แก่และอีแก่ทั้งหลายอยู่เบื้องหลังที่ให้คุณเดินหน้าออกมาแล้วในสุดพวกคุณก็มาติดคุกแล้วคุณก็ตอบโต้ผมมาโดยคุณบอกว่าฝากจดหมายฉบับนี้ถึงคุณสนธิ ลิ้มทองกุลคือคุณด่าผมว่าเป็นไอ้เหี้ยนะแต่คุณก็ใช้คำพูดอีกแบบหนึ่งผมไม่เคยด่าคุณว่าไอ้เหี้ยแต่วันนี้ผมสมควรจะด่าคุณว่าไอ้เหี้ยได้แล้วเพราะคุณเหี้ยเต็มตัวและเหี้ยสุดๆผมไม่ใช่เหี้ยคุณเอมี่ผมจะเป็นไดโนเสาร์รุ่นเก่าแล้วแต่ผมยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้เพื่อเอามาแดกเหี้ยอย่างคุณ คุณสุเทพเปิดเผยต่อผู้ร่วมงานเลี้ยงว่าได้ติดต่อพลเอกประยุทธ์เพื่อวางแผนล้มระบบทักษิณมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วนี่คือคำให้สัมภาษณ์คุณสุเทพแล้วสิ่งที่คุณสุเทพได้รับตอบแทนจากรัฐบาลทหารก็คือคุณสุเทพส่งคนของตัวเองเข้าไปสอดแทรกเข้าไปเป็นรองผู้ว่ากทมเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีพอมาวันนี้คุณณัฐพลคุณพุทธิพงศ์คุณถาวรก็กลายเป็นอดีตรัฐมนตรีไปแล้วเพราะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาก็พร้อมที่จะถีบคนเหล่านั้นออกไปหมดนี่ไงที่ผมบอกว่าเตะหมูเข้าปากหมาท่านผู้ชมชัดเจนไหมคุณบีพุทธพงศ์พูดยังไงไหมหมดแรงหมดใจหมดศรัทธาเพราะสิ่งที่ทำมันไร้ค่าไร้ราคาสิ้นดีคุณแค่หน่วยกล้าตายพวกนักการเมืองทั้งหลายที่เคี่ยวลากดินกระเลวกระลาดทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ในสภาทุกวันนี้ได้ดีก็เพราะผลงานของพวกคุณที่ผมต้องพูดเรื่องนี้เนี่ยผมต้องการที่จะให้ท่านผู้ชมโดยเฉพาะยิ่งคนที่มาจากกปปสได้เข้าใจคุณณัฐพลแล้วคุณพุทธพงศ์ครับคุณเจ็บใจใช่ไหมคุณโดนหลอกใช้ใช่คุณไม่พูดตรงๆผมก็รู้ความเจ็บช้ำน้ำใจคุณผมต้องการชี้แจงคุณฟังว่าคุณมาอย่างบริสุทธิ์ใจแต่คุณโดนแกนนำกปปสหลอกให้คุณมาแล้วใช้พลังของพวกคุณให้เกิดมีการปฏิวัติยึดอำนาจเพื่อต่อรองตำแหน่งเท่านั้นแหละครับ ผมมีเรื่องฝากไปถึงคุณสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผมได้ยินมาว่าในขณะนี้มีตำรวจภาคหกและตำรวจบางคนจากสอบสวนกลางเข้าไปเยี่ยมนายเกิดชนะแล้วไปกดดันให้นายเกิดชนะกลับคำให้การมีพลเมืองดีส่งข้อมูลมาให้ผมเขาบอกท่านรองตาเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นรองผบก.
ภาคหกแต่ยังกลับพักอยู่ในโรงพักประจำตำแหน่งผู้กำกับแม่สอดพันตำรวจเอกราชไม่ไปทำงานแต่ยังรับเงินเดือนตำรวจกินภาษีอากรประชาชนถูกต้องตามระเบียบหรือไม่ทั้งทั้งที่ไม่ได้ทำงานตำรวจเลยท่านสืบหน่อยว่าจริงหรือไม่จริงเหตุใดในตอนแรกคดีบ่อนระยองเหตุเกิดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วธันวาคมสองห้าหกสามแต่ทำไมถึงเพิ่งมาดำเนินการออกหมายจับสิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่เกือบสองเดือนคุณสุวัฒน์เพิ่งจะสั่งการเรียกหลงจูสมชายมาแจ้งข้อหาเพิ่มแต่สุดท้ายก็ได้ประกันตัวไปด้วยวงเงิน ห้าแสน บาททำไมตำรวจถึงไม่คัดค้านการประกันตัวผมเอาออเดิร์ฟของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังผมจะอภิปรายไม่ไว้วางใจพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ทั่วโลกเนี่ยฉีดวัคซีนไปแล้ว สองร้อยยี่สิบ ล้านโดส โรคก็เริ่มลดลง สรุปง่ายๆว่าวัคซีนเนี่ยมี สอง ประเภท ประเภทหนึ่งคือป้องกันการติดเชื้อโรคได้ อีกประเภทหนึ่งก็คือลดความรุนแรงของโรคอันนี้ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดท่านผู้ชม ไม่ใช่เรื่องวัคซีน ปัจจุบันนี้มีเชื้อโรคที่กลายพันธุ์ไปอยู่ สาม สายพันธุ์ที่ได้รับการจับตาเป็นพิเศษ ซึ่งกระจายได้อย่างรวดเร็ว เอ๊ะได้วัคซีนที่มาฉีด มันจะรองรับการกลายพันธุ์ได้ไหม แล้วถ้ามีกลายพันธุ์เกิดขึ้นมามากขึ้นมากขึ้น แล้ววัคซีนที่ผลิตออกมาเนี่ยมันรักษาไม่ได้จะทำยังไงอะโรคต้องหมุนกลับเข้าไปที่เดิมหรือเปล่า อเมริกาเนี่ยได้มองจีนเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งละสิ่งที่เกิดขึ้นท่านผู้ชมก็คือว่าการซ้อมรบของกลุ่มควอดที่ประกอบด้วยอเมริกาอินเดียออสเตรเลียและญี่ปุ่นนั้นมันซ้อมรบจังหวะเดียวกับที่ความร้อนแรงในการเมืองพม่ากำลังมากองทัพรัสเซียจีนอิหร่านสามชาติพันธมิตรซ้อมรบในระหว่างที่ทางอเมริกาแล้วทางควอดจะซ้อมรบเช่นกันอเมริกานี่มีดาวเทียมที่จับจีนตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเห็นความเคลื่อนไหวที่จีนเคลื่อนไหวขยับขยายจรวดอาวุธนิวเคลียร์ที่ยิงข้ามทวีปจากจุดหนึ่งไปอีกหลายๆจุดและอเมริกาก็เอาเรือบรรทุกเครื่องบินวิ่งผ่านช่องแคบไต้หวันมาแล้วช่วงหลังนี้ก็จะมีเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนก็มาวิ่งสวนกันไปสวนกันมาข่มขู่กันไปข่มขู่กันมาจีนมองว่าในที่สุดจีนต้องปะทะกับอเมริกาแน่นอนจีนก็เลยยิงดาวเทียม จี พี เอส ของตัวเองเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อมีการรบกันแล้ว จี พี เอส จะเป็นตัวกำหนดที่สำคัญที่สุดนั่นคือการเตรียมรบแล้วท่านผู้ชมมีการปลุกระดมคนจีนทั่วประเทศเลยนะจีนบอกว่าเราต้องพร้อมรบสงครามใกล้จะมาแล้วมันต้องมีแน่นะสักวันหนึ่งถ้าประจันหน้ากันแบบนี้น่ากลัวจริงๆ คุณไม่เคยคิดใช่ไหมวันที่คุณเข้าไปทำงานการบินไทยว่าการบินไทยมันจะล้มแต่มาวันนี้คุณรู้แล้วใช่ไหมว่านี่คืออนิจจังไม่มีอะไรคงอยู่ถาวรตลอดไปและผมก็จะบอกคุณด้วยว่าไอ้แผนฟื้นฟูนี่ก็ไม่ใช่ว่าการบินไทยจะอยู่รอดนะในที่สุดมันจะล้มถ้าเรายอมรับความจริงเท่ากับเราแก้ปัญหาไปละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือวิธีการที่ถูกต้องที่จะเข้าไปแก้ปัญหาแต่เมื่อใดคุณยังเพ้อฝันอยู่ว่าการบินไทยจะต้องกลับมาใหญ่อีกต่อไปเหมือนเดิมมันจะใหญ่ได้ยังไงแต่คุณมีอะไร ที่อยู่กับตัวคุณแล้วไม่มีใครเอาไปได้เลยแม้แต่นิดเดียวใจคุณไม่มีใครมาขโมยใจคุณไปได้เสียอะไรเสียไปรักษาใจให้ดีเพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านที่ฟังผมอยู่ที่เป็นพนักงานการบินไทยเผชิญหน้าความจริงรักษาใจไว้ก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วมาคิดวิธีการเริ่มใหม่แล้วการเริ่มอะไรก็ตามต้องบอกกับตัวเองว่ามันจะลำบากช่วงต้นคุณก็ใช้สติปัญญาไหวพริบปฏิภาณสายสัมพันธ์ที่คุณมี connection มามาค่อยๆหลอมหล่อสิ่งที่คุณจะทำใหม่ขึ้นมาถ้าคุณยังมีลมหายใจคุณยังไม่ตายขอให้คุณโชคดีขอให้คุณมีใจที่สู้ชีวิตต่อไป